ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งในรถที่ให้ความรู้สึกทันสมัยแต่ก็รู้สึกคุ้นเคยได้ทันทีด้านือ Honda Civic 2026รุ่นที่กำหนดมาตรฐานในกลุ่มรถยนต์คอมแพคมานานหลายทศวรรษและยังคงก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยีและการออกแบบใหม่ตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้าของรถมีความคมชัดมากขึ้นสะท้อนความมั่นใจไยหน้าเล็กแบบบางพร้อมกระจกหน้าที่ออกแบบใหม่และเส้นสายที่ลุ่ลมอย่างประณีตทุกเส้นทำให้รถดูเฉีบเฉี่ยและมั่นคงแม้จอดอยู่กับที่มุมด้านข้างของ c ี v i c 2026บอกเล่าเรื่องราวของความประณีต เส้นคฟรมเล็กๆบนประตูช่วยเพิ่มมิติและล้ออันลอยที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันช่วยเสริมรุปของรถได้อย่างลงตัวฮอนด้าใส่ใจรายละเอียดทุกชิ้นเพื่อให้ทงสวยงามและสมรรถนะดีเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับพื้นที่ที่ยกระดับความสบายวัสดุภายในคุณภาพสูงพื้นที่สัมผัสนุ่มนวลและเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ความสะดวกสบายสูงสุดห้องโดยสารดูเรียบง่ายแต่ใช้งานสะดวกการจัดวางทุกปุ่มควบคุมถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้ง่ายและไม่วกแว้าหน้าปัดดิจิทอลคมชัดแสดงข้อมูลสำคััััญททงงหหมดใในนจอสกรรีขาา่ตลบ Apple Play และ Android Auto แบบไร <บ implies S 1> ้สายอินเทอร์เฟซของฮอ n d a ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองเร็วขึ้นการควบคุมทุกอย่างวางตำแหน่งอย่างชาญฉลาดเพื่อให่ผู้ขับขี่จดจอกับถนนพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขึ้นทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่เพียงพอเบาะนั่งสบายสำหรับการเดินทางไกลมีการปรับปรุงการรองรับและความนุ่มนวลการออกแบบแสงภายในชิ้นงานตกแต่งและฉนวนการเสียงทำให้ซีวิค2026ดูหรูหรากว่าที่เคยเป็น ซีมิค2,026ไม่ได้เน้นแค่รูปลักษณ์และความสะดวกสบายแต่ยังเน้นสมรรถนะที่ตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับขี่เครื่องยนต์1.5ลิตรเทอร์โบยังคงเป็นหัวใจหลักปรับปรุงให้ตอบสนองเร็วขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นการเร่งทำได้รับอื่นและทรงพลังสำหรับผู้ที่ชอบการขับขี่แบบสนุกสนุกระบบเกียร์ธรรมดาที่มีให้เลือกให้ความรู้สึกควบคุมได้อย่างเต็มที่ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงเพื่อสมดุลระหว่างความสบายและความคล่องตัว บนถนนในเมืองซับแรงสะเทือนได้ดีขณะขับบนถนนโคง,งโตโตก็ยังมั่นคงควงมาลัยให้ความแม่นยำและความรู้สึกตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติโดยรวมแล้วการขับขี่ให้ความรู้สึกประณีต่อตอบสนองไวและสนุกสนาน ความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญของ Honda และ c i v i c 2026ก็ยกระดับขึ้นอีกระบบ Honda Sensing ใหม่มาพร้อมฟีเจอร์เบรกฉุกเฉินปรับปรุงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติปรับตามสภาพถนนทำงานเรียบเนียนขึ้นระบบช่วยรักษาเลนแม่นยำขึ้นในทุกสภาพถนนระบบช่วยขับในรถติดและเซนเซอร์ใหม่ช่วยให้มองเห็นในเวลากลางคืนและตรวจจับคนเดินถนนได้ดียิ่งขึ้นทุกการเดินทางมั่นใจปลอดภัยเทคโนโลยีใน Civic 2026ครบครันสำหรับผู้ขับขี่ยุคใหม่มีระบบชาร์จไร้สายช่อง USB-C หลายช่องและระบบเสียงโบสให้คุณภาพเสียงคมชัดทุกการเดินนทางฟเเจอออรร์์ชื่่ตถย ให้คุณควบคุมและตรวจสอบซีวิตได้จากระยะไกลเช่นตั้งอุณหภูมิรถหรือแจ้งเตือนความปลอดภัยกล้อง360องศาช่วยให้การจอดง่ายและมั่นใจมากขึ้นอัตราการประหยัดน้ำมันยังคงน่าประทับใจแม้สมรรถนะของเครื่องยนต์เทอร์โบยังแรงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางกลายฮอนดายังคงให้ความสำคัญกับความประหยัดโดยไม่ลดทอนสมรรถนะทำให้ซีวิคเป็นตัวเลือกที่ฉลาดสำหรับการขับขี่ทุกวันเส้นสายภายนอกไม่ได้เน้นแค่ความสวยแต่ช่วยลดแรงต้านลงเพิ่มความมั่นคงและประหยัดน้ำมันไฟท้ายเล็กออกแบบสวยงามและเพิ่มความทันสมัยให้ด้านหลังกระโป จุของได้มากทาให้ใช้งานได้สะดวกโหมดการขับขี่ของซีวิก2,026ครับได้ตามความชอบ normal mode เพื่อความสบาย eco mode เพื่อประหยัดน้ํามันและ sport mode เพื่อการตอบสนองพวงมาลัยและคันเร่งที่เฉียบคมทุกโหมดเปลี่ยนลักษณะของรถเล็กน้อยทาให้คุณปรับรถให้เหมาะกับทุกสถานการณ์บนถนนซีวิกให้ความมั่นใจในการขับขนาเปลี่ยนเลเบกทำงานแม่นยำโครงสร้างรถมั่นคงฮอนด้าสามารถสร้างรถที่ขับง่ายสาหรับผู้เริ่มต้นและสนุกสําหรับผู้ชอบการขับขี่ความละเอียดของระบบช่วงล่างและพวงมาลัยทําให้ทั้งความสบายและการควบคุมเป็นไปอย่างลงตัวผู้โดยสารด้านหลังไม่เพียงแค พื้นที่วางขาเท่านั้นแต่ยังมีช่องระบายอากาศและมุมเบาะที่เหมาะสมทําให้ทุกคนในรถรู้สึกสบายการจัดเก็บภายในใช้งานสะดวกมีที่วางแก้วช่องเก็บของและกล่องเก็บของด้านหน้าที่กว้างโดยไม่เสียความสวยงามของดีไซน์วัสดุภายในห้องโดยสารถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถันพลาสติกนุ่มตะเกียบคุณภาพสูงและงานตกแต่งพรีเมียมทาให้ซีวิค226ดูหรูเกินราคาจริงเพิ่มประสบการณ์ขับขี่ให้สนุกทุกวันฮอนด้าให้ความสาคัญกับสิ่งแวดล้อมการปล่อยไอเสียต่าขึ้นและประหยัดน้ํามันมากขึ้นน้าหนักเบาและปรับจูนเครื่องนเ่ปรสสิิททาาุดํให้็ถีค และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการเชื่อมต่อในรถเพิ่มขึ้นระบบสัญญานด้วยเสียงดีกว่าเดิมการเชื่อมต่อหลุดทุ่รวดเร็วและเสถียรการใช้งานสมาร์ทโฟนผสานเข้ากับรถได้อย่างราบรื่นช่วยให้ผู้ขับขี่โฟกัสกับถนนได้เต็มที่สีภายนอกของซีวิคพีหลายโทนทั้งคลาสสิกและสดใสให้ผู้ซื้อเลือกสะทนอนบุคลิกสีเมทัลลิกหรูหรายและสีสปอร์ตที่โดดเด่นล้ออันลอยมีหลายแบบจากแบบรุ่นลมถึงแบบสปอร์ตเพื่อเพิ่มความสวยงามให้ตัวรถทุกซีวิคมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เตือนขนาดถอยรถและอ่านป้ายจราจรฟีเจอร์เหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและลดความเครียดในการขับขี่ทำงานอย่างฉันฉลาดและแจ้งเตือนเฉพาะเวลาจำเป็นเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนถูกลดลงมากลมและเสียงถนนถูกกันออกจากห้องโดยสารทำให้ขับสบายแม้ระยะทางไกล คุณภาพการผลิตสะท้อนถึงความประณีตอของฮอนด้าช่องว่างของแผงประตูน้อยประตูปิดแน่นและรถให้ความรู้สึกแข็งแรงและเบาการสัมผัสทุกจุดบ่งบอกถึงความทนทานและแม่นยำการบำรุงรักษาง่ายและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเข้าสู่มอสมอะไหล่หาได้ง่ายและความน่าเชื่อถือของซีวิคทำให้เป็นตัวเลือกที่ฉลาดการเป็นเจ้าของซีวิคไม่เพียงแต่สนุกแต่ยังคุ้มค่าอัตราการประหยัดน้ำมันรวมกับสมรรถนะทันสมัยทำให้ซีวิคใช้งานประหยัดและสนุกเครื่องยนต์เทอร์โบและเกียร์ CVT ทำให้คุณประหยัดงงแต่ไม่รู้สึกอึซีวิบสนองควาพ ตั้งแต่รุ่นมาตรฐานไปจนถึงรุ่นสปอร์ตและพรีเมียมฮอนด้าให้ทางเลือกที่หลากหลายโดยไม่เสียคุณภาพหลักแต่ละรุ่นเพิ่มฟีเจอร์ทีละคันทําให้ผู้ซื้อเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณฮอนด้ายังคงให้ความสาคัญกับนวัตกรรมอัปเดตซอฟต์แวร์ไร้สายระบบนาทางที่ดีขึ้นและฟีเจอร์เชื่อมต่อทาให้ซีวิคทันสมัยต่อเนื่องหลายปีเทคโนโลยีออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและปลอดภัยการจอดและเลี้ยวซีวิคทาได้ง่ายขนาดกระทัดรัดพวงมาลัยตอบสนองไวและมีเซนเซอร์ช่วยจอดทาให้ขับในเมืองสบายการมองเห็นดีขึ้นด้วยเสาเอที่บางงงงลลแะะกกรจอุว การเร่งเครื่องสนุกและมั่นคงเครื่องยนต์ตอบสนองรับเรื่นและแรงบิดเพียงพอสำหรับการแซงและขึ้นทางด่วนวิศวกรรมของฮอนด้าให้ความมั่นใจทุกสถานการณ์ฟีเจอร์สปอร์ตเช่นพวงมาลัยหุ้มหนังกี่พายนยนต์ที่ปอเตอร์และบอดสปอร์ตทำให้การขับสนุกแม้ในชีวิตประจำวันซีวิทให้ความตึงด้วเล็กๆทุกครั้งที่ขับระบบเบรกแม่นยำและสมเสมอ ABS และ EBD ช่วยให้หยุดรถอย่างมั่นใจในทุกสภาพถนนความมั่นใจในการเบรกทำให้การขับสนุกและปลอดภัยทัศนวิสัยที่มากเสา A ออกแบบมาเพื่อจับว่าและกล้องเร็ว ประสิทธิภาพแอโรไดนามิกช่วยประหยัดน้ำมันลดเสียงลมและเพิ่มความมั่นคงเพื่อความเร็วทุกเส้นสายออกแบบมาเพื่อความงามและประสิทธิภาพประสบการณ์การครอบครองดีด้วยแอปฮอนด้าเช็คสภาพรถตั้งเตือนการบำรุงรักษาและรับแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ความสะดวกผสานเข้ากับรถอย่างลงตัวโดยฮอนด้าซี vic 226เป็นสมดุลที่สมบูรณ์บแบบระหว่างดีไซน์สมรรถนะเทคโนโล,โลยีและความน่าเชื่อถือปรับปรุงและเพียบพร้อมกอว่าที่เคยไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกลซ i vic ให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม หากคุณกำลังมองหารถคอมแพคที่ครบทุกด้านซีลิค2026เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆดนที่เคารพมรดกของตัวเองและพร้อมสู่อนาคตให้ความสะดวกสบายเทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะครบครันทุกการขับขี่คือความเพล่ดเพลินการเป็นเจ้าของคือความคุ้มค่ามีวัฒนาการของซีลิคในปี2026แสดงถึงความมุ่งมั่นของคองดาในการพัฒนาต่อเนื่องรายละเอียดทุกชิตต้นตั้งแต่การปรับเรื่อนยนจนถึง,ถงการจัดวางภายในถูกออกแบบเพื่อเพิ่มประสบการณ์ผู้ขับขี่และผู้โดยสารตั้งแต่ตารเรื่อนจนถึงไม้สุดท้ายซีลิค2026ให้ ทคโนโมรดกของซีบิกยังคงอยู่แต่ความทันสมัยถูกเริ่มเต็มที่พร้อมกับความต้องการขอ,องผู้ขับในโลก,กยุคใหม่สำหรับใครที่ต้องการรถใช้งานจริงแต่ยังคงสไตล์แัะงสมนาธซีิกสองพตอบโจทย์ทุก,ทกด้านรถที่ออกแบบมาสำหรับวันนี้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้และทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสนุกถ้าคุณต้องการชั้นสามารถทำเวอร์ชั่นยาวมากกว่า1,000ันบรรทัดในภาษาไทายเหมาะกับวิดีโอ u t u b e แบบเต็มชั่วโมงได้ด้วยจะทำให้แต่ละฟีเจอร์และการขับขี่ถูกขยายละเอียดสุด,สด